น่าสงสารซักผ้าหยอดเหรียญเครื่องหมุนปัดมือขาด ผู้หญิงคนหนึ่งโทรแจ้ง 911 กล่าวว่า มีชายคนหนึ่งพยายามเอาผ้าออกมาจากเครื่องซักผ้า แล้วมือดันติดอยู่ข้างใน เลยถูกเครื่องปั่นจนแขนขาด และมือห้อยต่องแต่งมีกระดูกยื่นออกมา กรุณาส่งคนมาช่วยด่วน ใครจะคิดว่าการซักผ้าที่เป็นแค่งานบ้านจะทำให้คนมือขาดได้เนอะชายเคราะห์ร้ายคนนี้ถูกเครื่องซักผ้าแบบฝาหน้าปั่นมือขาด ณ ร้านซักผ้าหยอดเหรียญ Andy's Coin Laundry ในเมือง Cincinnati รัฐโอไฮโอ พยานเห็นเหตุการณ์กล่าวว่าเหยื่อเคราะห์ร้ายได้ยื่นมือเข้าไปในเครื่องเพื่อแกะผ้าห่มที่พันกันเป็นก้อน ก่อนที่เครื่องซักผ้าจะเริ่มหมุน เนื่องจากข้อมือของเขายังติดอยู่ในผ้าทำให้เครื่องบิดมือของเขาจนขาด เหลือให้เห็นแต่กระดูกและผิวหนังที่ห้อยรุ่งริ่ง เมื่อหน่วยพยาบาลฉุกเฉินมาถึงก็ได้ห้ามเลือดให้ก่อนที่จะพาเขาส่งโรงพยาบาล ขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าทางทีมแพทย์จะสามารถต่อมือเขากลับได้หรือไม่ แต่เมื่อนักข่าวของ WCPO ไปตรวจดูร้านซักผ้าหยอดเหรียญร้านนั้น กลับไม่พบเครื่องที่ติดป้ายเตือนว่าเครื่องใช้ไม่ได้เลยแม้แต่เครื่องเดียว